Oh, right. That's all right, battle, shun ka. บอย่างเต้นกันแต่ไม่มีเวที game. ในการเต้นก็ได้ไปขอประมาณภาครัฐเทศบาลนครศรีมาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทและจัดต่อน,น่อ้กันมาแล้วสิบห้าปีสิบห้าปีที่ผ่านมาครับการแข่งขันเคเบิลเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับเราเคยมีแค่หนึ่งอิเลเมนต์ปีแล้วเรามีทั้งหมดแปดอิเลเมนต์ครับคนเข้ารุวมง,งานจากหลักร้อยปีแล้วเป็นหลักพันครับมีผู้รุวมง,งานมากกว่าประมาณเกือบหมื่นกว่าคนที่เข้ามาที่จังหวัดนครศรีม,มาครับแล้ววันนี้ครับเรามาดูกันว่าเคเบิลที่เราจะพา ที่จะเดิสติดต่อไปเอะอวดเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะพาเคเบิลเป็นแไหนะครับตัวเลข2 3 7 4ล้านบาทนะครับเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เราได้ทําคํานวณมาทำกันบ้างเมื่อวานนี้แล้ววันนี้นะครับเราจะมาลงทีเทลกันว่าเคเบิลจะไปในรูปแบบไหนนะครับก็เชื่เลยครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมีคนถามผมว่านะครับทำไมคอนถึงยืนหยัดทำเคเบิลมา15ปี ผมก็ได้ตอบเขาไปว่าถ้าเราคิดจะปฏิวัตินะครับเราต้องปฏิวัติให้สำเร็จเพราะไม่งั้นสิ่งที่เราสร้างมามันจะมีค่าเท่ากับศูนย์และเราสร้างสิ่งนี้เอาไว้นะครับเราต้องบอกว่าเราคิดว่าถ้าจะปฏิวัตินะครับโคราชจะเป็นเมืองหนึ่งที่จะเป็นต้นแบบของประเทศไทยไ้ ด้วยความพร้อมของพื้นที่ความพร้อมของประชากรและความพร้อมของการคามนาคมทุกอย่างที่โคราดจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหกับประเทศไทยนะครับด้วยบางทีด้วยงบประมาณที่ด้วยเงินนะครับหลายคนบอกว่าค้อนจะทําไปทําไมลไักห่าย ผมบอกว่าผมไม่ได้ทําเพื่อจะเอาอะไรไปก่อนตายครับแต่จะทําอะไรไว้เพื่อทิ้งสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ไว้ก่อนตายและด้วยความพร้อมของโคราชนะครับที่มีความพร้อมบางคนบอกว่าผมนั่งคิดหนึ่งวันไม่ได้นอนมานะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยผมเตรียมการมา15ปีนะครับเพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้ ไห้กับประเทศไทยครับเราไม่ได้มองแค่จังหวัดนครราชสีมาครับแต่เรามองถึงการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยครับโคราชมีความพร้อมทุกด้านนะครับเราจัดไทยงานไทยแลนด์บินาเร่นะครับเพราะว่าโคราชถือเป็นเมืองที่มีวัตถุดิบด้านศิลปะท,ที่เยอะเป็นระดับต้นของประเทศไทยวงดนตรีลูกทุ่งที่ได้แชมป์ประเทศไทยนะครับ เยอะที่สุดในประเทศไทยวงดุริยางที่ไปได้แชมป์โลกสามมรดกโลกและมีต้นทุนทางวัฒนธรรมของโคราชของตัวเองครับมีภาษาของตัวเองครับจนหลายๆคนบอกว่ามันไม่ใช่จังหวัดโครชครับมันคือประเทศโคลลาชนะครับและเราก็สร้างคอนเนคชั่นระดับโลกไว้หมดแล้วตลอด15ปีครับโครงสร้างพื้นฐานนะครับในการที่จะเป็นเมืองไหมมหาลัย ระดับท็อปท็อปของประเทศก็อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะครับระดับต้นๆ้นของประเทศก็อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็เคยเป็นเจ้าภาพทั้งซีเกมส์แล้วจะเป็นเจ้าภาพพื้นสุดสวนโลกต่อไปนะครับแล้วก็เคยเป็นเจ้าภาพเอ,อ่อเวอเทค95นะครับเอ็กซ์โปอันนี้คือความพร้อมของโคราชนะครับที่จะเป็นต้นแบบของประเทศไทยนะครับ เราให้ความสําคัญกับการสร้างแบรนด์เมืองน,นะครับเรามีต้นแบบนะครับผมคิดอยู่เสมอว่าทําไมเราเป็นประเทศก่อนเกาหลีแต่ทําไมเกาหลีมันแซงเราโ o l า h แฮ i n g f ฟั fun, ครับ day of unity peace love unity and having fun และโคลาสิงต่างๆเหล่านี้เป็นคีวิชช่วงที่เราออกแบบมาตลอด15ปี น,นี่คือความพร้อมของเทศกาลของเรานะครับที่จะสร้างแบบ์เมืองโลราในระดับโลกเราศึกษาเทศกาลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้งนี้พอเราถือว่าเป็นเทศกาลที่แตกต่าง จนศิลปินดังนะครับของเกาหลีที่ปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นกรรมการของเรานะครับเขาบอกว่าที่เขาไปมาเนี่ยมันมีแต่อยู่ในอีเวนต์ฮอล์ครับแต่ของเรามันเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับแล้วเป็นพื้นที่โอเพ่นแล้วก็จัดเทศากาลทั้งเมืองนะครับเดี๋ยวเชิญในเรื่องของทีซักเซสของเราครับ สวัสดีค่ะก็จากเมื่อวานนะคะที่ถามไว้ว่าพิธักซีทักเซสของเทศกาลเนี่ยคืออะไร15ปีที่ผ่านมานะคะเราอะ่ะเป็นเทศกาลที่ให้เกียรติผู้คนให้เกียรติคนที่พยายามให้เกียรติบุคพลสวรรค์กรรมการที่มาตัดสินในเทศกาลของเรานะคะเป็นกรรมการที่มีชื่อเสียงกรรมการดางัง จึงทาให้ทุกคนอ่ะอยากมาที่เทศกาลเราอันนี้คือทีสักเซสเทศกาลร,ระดับรอบที่เราเชิญมาอย่างอย่างคุณพ็อกเก็ตปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะนักเต้นเด็กๆเกนี้ยโหก็แบบดีใจมากเลยพี่แบบเชิญคุณนี้มาได้ไงเขาก็มากนเนะะี้ค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ทําให้ทุกทุกคนมาก็คือความต่อเนื่องไม่ว่าจะยังไงอะ่ะเราก็จะพยายามจัดให้ได้ทุกปีก็จะมีแค่ช่วงโควิดที่อาจจะหยุดไปเนะะี้ยค่ะ น,นี่คือทีเซ็ตความเสี่ยงที่เมื่อวานถามถึงนะคะจริงๆแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่หลายอยู่สองด้านความเสี่ยงทางด้านการเงินใช่ค่ะก็คือเราก็รู้ว่าการขายบ้านสปอนเซอร์หรือการให้เช่าพื้นที่ในแต่ละปีอย่างเงี้ยต้นทุนค่าใช้จ่ายแบบเวทีเครื่องเสียงที่เราต้องทำเนี่ยม,มันมีความเสี่ยงอ่ะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราพยายามมีโมเดลที่หลากหลายเราพยายาม ประชาสันธ์ง,งานล่วงหน้ากับผู้คนพยายามดูตลอดเวลาค่ะเพื่อให้แบบเราสามารถอยู่ต่อในปีถัดไปได้ความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งก็คือการปฏิบัติงานปฏิบัติงานอย่างเช่นกรรมการเราดีไว้แล้วแบบไม่ไม่สะดวกรดีไงเราทำยังไงแต่สิ่งที่เราทำที่เราบอกว่าเรามีทีมงานมีโฮสต์ในแต่ละอนเมันที่ช่วยกันทำเทศกาลนี้นะคะ่ะเราก็ คุยกันตลอดเวลาว่าเป็นยังไงเราบ้างเป็นไปตามที่เราคิดไหมเราก็แก้ไขปรับกันอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วความแตกต่างอย่างที่พี่คอนกล่าวไปก็คือความหลากหลายของอลค์ประในเทศกาลเราค่ะทำให้ศิลปินทุกคนนะครับรู้สึกว่านี่คืองานของพวกเขาที่เขาภาคภูมิใจนะครับต่อไปนะครับอย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับเราจะขยายอิค์เมนต์ตอนที่ ปีที่2ปีที่3นะครับที่ผมเริ่มทำเคดาร์ทเนอในปีที่สปีที่สมีฟาวเดอร์กลุ่มึงนะครับที่เป็นเด็กมีบอยเขาบอกว่าพี่ค้อนเงินก้อนเนี้ยถ้าพี่คอนอะ่ะมาจัดบีบอยอย่างเดียวอ่ะมันจะทำให้งานใหญ่แต่ผมบอกว่าถ้าเราคิดจะให้โอกาสผู้คนครับเราต้องให้โอกาสหลายคนและให้โอกาสทุกคน นะครับอันนี้แหะครับเลยเป็นสิ่งที่ทําไมเราถึงมีหลายอิเลเมนที่เป็นระดับโลกนะครับแล้ววันนั้นมันเลยกลายเป็นจุดแข็งทําให้เรามีโฟลเดอร์นะครับมีซับมีโฟลเดอร์หรือมีคนที่เป็นระดับโลกเนี่ยแต่ละอิเลเมนที่มาร่วมเป็นโฮสต์กับพวกเราจากทั่วประเทศและทั่วโลกครับในการจัดเทศก,กาลนะครับ ในการจัดเทศกาลนะครับสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างให้ความสําคัญมากๆคือความต้องการของคนที่จะมาเข้าร่วมซึ่งความเข้าร่วมงเรามี2ประเภทนะครับประเภทที่1คือกลุ่มคนที่เข้ามาเพื่อการแข่งขันเราก็จะมีการวิเคราะห์แล้วว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็โฟกัสตรงนั้นไปอีกุอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มคนที่มาเพื่อเชีย์นะครับ ศิลปินที่เขาชอบแล้วก็มาเพื่อสนุกซึ่งเรามีการแบ่งตรงนี้ชัดเจนแล้วล้วมอดจางนี้เราใช้องค์ความคิดแนวความคิดนี้กับคณะกรรมการเหมือนกันครับยอมรับจริงๆว่าโจทย์ที่คณะกรรมการให้มายากมากเรากลัวมากว่าถ้าเกิดเราจะเล่าทีข้อๆเนะแล้วมันจะทาให้หน้าเบื่อดังนั้นในการนำเสนอครั้งนี้ของพวกเราครับสิ่งที่เราทําก็คือเราเอาแผนการตั้งงบเนี่ยครับมาเล่าเป็นแผนการทํางานเป็นสเต็ปไปสเต็ปเพื่อให้ทุกท่านเข้าอ,อกเข้าใจอย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มต้นอาทีหนึ่งครับในเรื่องของแผนการใช้งบประมาณ การจัดงานนะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราพีการไปวิคะห์ครับพบว่า สถานที่ที่พร้อมของโคล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันพร้อมในการเล่นจริงๆครับแต่มันมีบางจุดที่มันจะเป็นที่ต้องซ่อมแซมเพื่อทําให้เปิดทําให้ชาวต่างชาติมาเห็นแล้วก็พร้อมที่จะชูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราพร้อมระดับนานาชาตินะดังนั้นเราจะมีการจัดสรรงบประมาณบางส่วนครับในการปรับปรุงพื้นที่เพื่อทําให้เกิดการแข่งขันในระดับสากลอย่างแท้จริงนะครับและนอกจากนี้เนี่ยงบประมาณนี้จะทําให้โครงสร้างพื้นฐานของเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ในการพัฒน,นาศักยภาพของเยาวชนไทยเนี่ยสามารถมีการปรับปรุงอยู่ตลอดทุกปีนะครับ อันนี้ประเด็นที่1นนะครับส่วนประเด็นที่2นะครับเราเป็นแบทเทิลด้านสตรีทเคานเจอร์ครับสตรีทเคานเจอร์ไม่ได้มีแค่ฮิปฮอปไม่ได้มีแค่กาฟฟิตี้ครับสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยทาได้ดีแต่น้อยคนมากที่พูดถึงนั่นคือเรื่องของสตรีทแฟชั่นับแบรนด์เหล่านี้ทุกท่านรู้จักไหมครับรู้จักใช่ไหมครับดีใจ <laughs> ผมก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันจะดีไหมครับว่าถ้าเกิดทุกคนเข้ามาเคแบทเทิลแล้วเราจะเห็นว่าแบรนด์เหล่านี้มีการคอลแลบกับเคบแบทเทิลและปล่อยเอกลีฟ มีไซน์ออกมาเปิดเฉพาะเคบ t ตโตเท่านั้นเพียงเท่านี้ผมเชื่อครับว่าธุรกิจการต่อคิวเพื่อจองสินค้าที่เกิดขึ้นจากแบรนด์เหล่านี้จะเกิดขึ้นทั้งสําหรับลูกค้าในไทยแล้วก็ต่างประเทศครับเพื่อทำให้ชาวผู้ประกอบการไทยมีสว่วนตรงนี้ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการคเีเอทมากยิ่งขึ้นงบประมาณบางส่วนก็จะมีการสร์ตสนุนเพื่อทําให้เกิดการมีไซน์ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับครับผม ก็ร่วมกับแบรนด์ระดับโลกนะครับจะต้องบอกว่าสตรีหรือฮิปฮอปเนี่ยนะครับมันขยายไปหลายอุตสาหกรรมมากทอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมกีฬาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และอุตสาหกรรมดนตรีที่สําคัญที่สุดทาบด้านแฟชั่นปีนีอยู่นะครับและจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ขยายมูลค่าทางการตลาดให้กับเรานะครับเราก็จัดเอ็กซิบิชันที่ร่วมกับแบรนด์ระดับโลกและก็แบรนด์แฟชั่นโลเคอลของเรานะครับ ด้านดนตรตีครับเราจัดเอ็กซิบิชันนะครับร่วมกับแบรนด์ดังเสื่งงสองดนตรตีโรงเรียนสอนดนตรีและสาขาบางน,น้าดนตรตีทั้งโลเคอลและระดับประเทศนะครับอันนี้คือการร่วมมือเรามีคอนเน็ชันในระดับประเทศและระดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับเพือขายายไปถึงในเรื่องของการสัง่งซึ่งต้อบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีความวมีความโดดเด่นถึงขนาดว่าแองเจลิน่าจอรี่อะครับต้องมาสัก กันก้าแถวที่ประเทศไทยครับอันนี้คือความแตกต่างนละนคือความต,ต่างหลนะครับขายลิขสิทธิ์ก,การจัดงานให้ต่างประเทศครับเราจะตีย้อนกลับไปนะครับว่าคนไทยจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับอย่างที่เราเห็นว่าคนไทยต้องซื้อเดอไว้คนไทยต้องซื้อรายการอื่นนะครับแต่ต่างชาติต้องซื้อรายการแขร่งขันลิขสิทธิ์ของเรานะครับรายการเชประเทือนแล้วก็ประสานค่ายเพลงในแต่ละ ทั้งในและต่างประเทศครับแกมมี่ y r s นี้ารอสโครับอย่างที่บอกนะครับด้วยทรัพยากรของโคราเลยทำให้มีน้องชิกิต้านะครับที่ไปอยู่ในวงเบบี้มอน t e r อร์นะครับอันนี้แหละครับคือความพร้อมของพวกเรานะครับและนอกจาก ด้านต่างๆแล้วจะมีอีกหนึงด้านนะครับค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเชิงเศรษฐกิจเหมือนกันในด้านของในด้านของอาร์ตในด้านของกาฟฟตี้ที่เกี่ยวเนื่องนะคะก็ทางน้องเนี่ยทางในทีมทางโพสต์เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านอาร์ตเนี่ย เราสามารถในช่วงมีเทศกาลเราสามารถจัด e x h ซิบิชั่นได้เราเชิญศิลปินอะมาออก e อ h ซิบิชั่ของตัวเองมี a อาร e ตดีลเลอร์่อเชิญรายต่างประเทศเนี่ยมาดูได้เป็นงาน e x h ซิ i ิ i ั่นนะคะศิลปินเราเนี่ยอย่างแบบ เชิญศิลปินเพื่อนๆของเขาเนี่ยจากต่างชาติมาจัดงานแสดงที่ที่เทศกาลเราแล้วก็ให้สถานทูตของที่ท่านนั้นอย่างเงี้ยค่ะประชาสัมพันธ์งานไปที่ประเทศเขาเพื่อเชิญไวเออร์มาในเทศกาลเรา่เงี้ยค่ะซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบฝรั่งเศสโปรตุเกสเนี่ยทำเขาทำมาแล้วหรืออย่างเช่นของคนไทยเราเองที่ถูกที่สถานทูตเดยอรมันเชิญให้ไปน่นบนกำแพงเบอร์ลินอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นด้านศิละปะนะคะ ก็ทางส้านถิ่นละก็เนี่ยเราก็จับมือกับพาร์ทเนอร์แบบทีมนีมกราฟอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเขาว่าไปออกงานที่สตีสต,สตาร์แกลเลอรี่ที่แบบรูปในงานที่เราเห็นนะคะอีกอย่างหนึ่งที่น้องเขาแนะนํานะคะก็คืออย่างเช่นง,งานอาร์ตในเอเชียอย่างเช่นง,งานอาร์ตบาเซลอย่างเงี้ยค่ะก็มีที่แบบฮ่องกงไมอามี่ปารีสน้องเขาก็บอกว่านี้จริงๆพี่อะสามารถไปแบบจัดแสดงงาน ไปประชาสัมพันธ์ตัวเคแบตเทิลในช่วงนั้นได้เพราะว่าอย่างอย่างในฮ่องกงเนี่ยในช่วงนั้นน่ะก็จะมีงานแบบสตรีทแวร์เขาก็จัดในช่วงเวลาเดียวกันแล้วคนชิคๆก็จะอยู่แถวนั้นแหละในช่วงเวลาเดียวกันพี่ก็ไปเปิดงานไปเปิดเคแบตเทิลให้ผู้คนรู้จกักได้ไง ปน,น,นทีนะครับตรงนี้เราแบ,บ่งเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามองถึงตัวในเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชนเรามองว่าเคเบิ้ลน,นะครับเราต้องทําให้จังหวัดระตระหนักได้ว่าจะมีงานงเคเบิ้ลเกิดขึ้นในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับเรามองภาพอีก มหาวิทยาลัยสี่มหาวิทยาลัยที่อยู่ในจังหวัดพชียงมนะครับสิโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับที่เราจะทําตัวเคเบิลเทิร์นตัวรถโชว์เวิร์กชอปนับเข้าไปสร้างการมีส่วนร่วมทาให้น้องรู้สึกว่ามันจะมีอีเวนต์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทําให้น้องๆเยาวชนนะครับได้มีส่วนร่วมกับตัวงานนี้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็มีการดึงดูดฮาเลนก็ที่สามารถที่จะคัดเลือกเข้ามาในการข่งขัดได้เลยนะครับอันนี้เป็นส่วนแรกที่เรามอถทงนะครับ อันที่สองนะครับในส่วนตัวเคเเทอร์นอทแคนดมีนะครับอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยจัดทั้งสามอำเภอด้วยกันอำเภอเมืองปากช่องและพิมายนะครับตรงน,นี้ครับเรามองถึงการส,าสร้างแลำสร้างแรายไดา้ใจนะครับกับเยาวชนเราจะนําตัวเสียงบินที่จะมาเป็นตัวหลักในงานนะครับ เอาเขาเข้ามาก่อนมาจัดเวิร์กช็อปให้เขาได้สัมผัสศิลปินระดับโลกมาทำเวิร์กช็อปกันมาดูว่าน้องๆสนใจในมือไหนด้านไหนนะครับตรงนี้ก็ทําให้เกิดการอิมแพกับอําเภอพิมายที่ยังไม่เคยจับมาก่อนอาเภอปากช่องที่ไม่เคยจับมาก่อนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในแผนง,งานของเราที่เราจะทำให้สามอำเภอร,รู้สึกตระหนักกับอีเวนต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ส่วนสุดท้ายครับตรงนี้ครับเป็นความน่าสนใจมากในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับแน่นอนว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มเติมมีต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติมหรือแม้แต่คนไทยที่จะไม่เคยมาโคราชแต่จะมาเพราะเทเบิลเทินเข้ามาแล้วก็จะเจออะไรต่อโดยทำให้เซอร์เคิลเศรษฐกิจมันหมุนได้หลายหลายรอบนะครับตรงนี้เรามองถึงการที่จะสร้างลูทสร้างลูทท่องเที่ยวโคราชมีของดีเยอะครับเรามีมรดกเยอะที่มาเรามีภาษาไทหมาปากช่องเรามีเขาใหญ่ในเมืองเรามีย่าโมมีสา สภาวะสารร้อยหลายะๆอย่างตรงนี้ครับคนในประเทศไม่รู้ต่างชาติไม่รู้เราจะมีงบประมาณนะครับที่ให้ทางพททนะครับร่วมมือกับชุมชนในอำเภอนน้น,นะครับสร้างรูทท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อลองเับานะครับแล้วมีการเทรนประเทศที่จะสามารถนําเที่ยวหรือว่าพาชมสถานที่ต่างๆได้นนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่จะตอบสนองในส่วนของนักเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดนครศรีมารในงานเขียนบเทิงที่เกิดขึ้นครับตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่เรามองเห็นนะครับรูปประมาณ30บล้านที่ทาง ทางโครงการนะครับบอกว่าเราจะมีการผลิตผลยังไงในบ้านนะครับเราแบ่งทั้งหมด13เ,ดเล่มด้วยกันนะครับหลักๆเราคิดงถึงอย่างนี้ครับนอกจากเคเบปรลเทจากที่โคราชแล้วนะครับเรามองว่าในจังหวัดในประเทศของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหรรใน,ในือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานก็ล้วนแต่มีทาเลนต์มีคนที่สนใจในตัวซอฟต์แวร์นี้ในการแห่งขันตั้นบานนะครับเรามีการโลดโชว์ไปแต่ละจังหวัดเพื่อจัดการแห่งขันเป็นมินิเคเปิ้ลเทนนะครับเพื่อจะดึงทาเลนต์ที่จะทําให้เขารู้ตัวว่ามีการแห่งขันที่เกิดขึ้นในจังหวัดน,ากการน,น,นครราชสี อันนี้ก็ไฮไลท์นะครับนอกเหนือจากในประเทศของเราแล้วนะครับเรามองว่าเราสามารถที่จะร่วมมือกับทั้งแปประเทศที่เรามีคอนเนคชันอยู่แล้วนะครับในจัดการแข่งขันมินิเคเบเทิลอินเตอร์เนชั่นแนลโชว์เคเฟสติวัลที่ต่างประเทศนะครับร่วมมือกับสถานทูตหรือแม้แต่ในในเรื่องของตัวสุภธรรมต่างๆที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับตรงนี้เราไม่ได้เคยทำมาก่อนแ้วเราเคยทำมาแล้วเราเคยทำที่อินเดีย เราเคยทำที่ประเทศลาวและได้รับบทตัวรับที่ดีซึ่งพอเราไปจัดปุ๊บก็มีนักแข่งขันคนที่สนใจเนี่ยตามเข้ามาแข่งขันที่ K เคปนเินในจังหวัดนนทบุรีกันแต่วันนี้เราจะขยายสกลขึ้นครับโดยทั้งหมแปดประเทศด้วยกันทุกประเทศที่เราไปเราจะพาของดีของประเทศไทยไปด้วยเราจะทำให้เขาเห็นว่าเคปินตเนี่ยเป็นซอฟท์แวร์ที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะส่งออกได้แล้วเขาต้องเข้ามาในประเทศไทยมาที่จังหวันดนคมสมรสวร์เพื่อที่มาทมง,งานกับเราดองยกนะครับ อันนี้ก็มีส่วนเลยครับเคเบนเทินแน่นอนว่ามันเป็นเพื่อพิบผอเป็นเพว่การเต้นอีเวนต์แบบนี้ครับในโลกนี้มีอยู่เยอะมากๆทำยังไงครับที่เราจะมีจุดยืนจุดยืนที่ทำให้เขาเห็นว่าเคเบนเทินของโครนาของประเทศไทยเนี่ยมีดีนะครับเรามองถึงภ่าที่เราจะเข้าไปช่วยสนับสนุนเข้าไปจัดแคมเปญพิเศษในการแข่งขันระดับโลกใกล้ขัดระดับบ้างรัดี่ของที่ที่เราคัดเลือกมามี10การแข่งขันอ่ะย่างการแข่งขัน IV e จัตติบาลหมู่โบอ้อมแขนนะครับการแข่งขันต่างๆที่มีระดับโลกครับเราจะเซ็นจับแคลคลิย์อื่น,นกกอื่นนะครับที่แชมป์จากแคลคลิย์อื่นนั้นอ่ะจะได้สิทธ จะมาแข่งในเคเบิลเนเพื่อเป็นไปการเสริมกันนะครับเป็นทันทวิยกับพวกเขาที่ทำที่งานของเขาอ่ะแข่งแข่งกันขึ้นแล้วก็กลับมาบรสร้างภาพลักษณ์แบนรนด์ของเองคเบิลเทเพราะว่าการแข่งขงันพวกนี้ครับเป็นการแข่งขันที่เป็นระดับโลกอยู่แล้วครับพอเราเข้าไปเอาเคเบิลเทนเอาแบรนด์เราไปมีส่วนร่วมมันก็เป็นการยกระดับแบรนด์เราแบบ เป็นทางลัดและทําให้กลุ่มเป้าหมายของเราที่เขาไปแข่งเยอะคือกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเข้ามาแข่งกับเรารู้จักงานเคเบิลเทิร์นและตรงนี้แหละครับก็มีโอกาสาาที่เข,เขาเข้ามาแข่งกันเราจะมีการจัดสรรคนที่ชนะในแต่ละหมวดที่เราจัดเตงีขันเนาะเพื่อให้ทุนเขาเข้ามาแข่งขันเพื่อเป็นการสร้างแมบกเนตเตอร์น Management T T e. นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่เราบอกว่าสามารถที่จะทําให้เราดังในระดับ global ได้และเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทางลัดที่ทําให้แบงค์เคเบิลเทิร์นเนี่ยสามารถที่จะกระโจนไปสู่ระดับสากลได้อย่างรวดเดร็วน,น,นะครับต่อเนื่องนะครับ ในสุดตรงนี้นะครับเ,รเทปเพเ่อนเนี่ยมีความแปลกอย่างหนึ่งครับผมหาข้อมูลมาว่าเอะถ้าเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเพจหรือว่าทํายังไงให้คนรู้จักตัวการ์ตูนขันลักษณะแบบนี้มีองค์กรหรือมีอะไรที่เป็นแบบสุดรวมหรือเปล่าอุตสาหการรมนี้มไม่มีครับเขาติดตามบุคคลครับน้องนองที่เข้ามาวงการนี้หมจะมีเหมือนไอดอลเหมือนเป็นอนฟูที่แบบ คนนี้ทําอะไรก็ได้ทำตามคนนี้แต่งตัวอะไรก็ได้ทำก็จะแต่งตัวตามเต้นแบบไหนก็จะเต้นตามเรามองเห็นตรงจุดนี้ครับและอย่างหนึ่งอย่างที่ทามคุณค้องบอกว่าเรามีคอนเทนชั่นกับศิลปินระดับโลกมากมายไม่ว่าจะดึงเขามาเป็นกรรมการดึงเข้ามาเป็นในการโชว์ต่างๆนะครับตรงนี้เราจัดนุ่มานะครับในการคอนเทนชั่นนะครับที่จะให้เขาช่วยโปรโมทงานให้แล้วก็มีการจัดจ้างเขาเพื่อเข้ามาอยู่ในเคเทิน เคมันได้อยู่ในโคราชถามว่าถ้าวันนี้ไอดอลของเราฮีโร่ของเราครับมาที่จังหวัดนครสรีมามาที่โคราชคาดว่าจังหวัดจะดีขึ้นขนาดไหนครับเขามีโอกาสที่จะตามไอดอลเข้ามาไหมถ้าเขามีโอกาสได้เจอตัวมีโอกาสได้เห็นขามีโอกาสได้จับมืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพูดถึงครับอันนี้คือตัวศิลปินที่เราคัดเลือกมานะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยยอดโ l ลเวอร์ก็มีทั้งหลักแสนจนถึงหลักล้านด้วยกันตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้สามารถที่จะสาาร้างอิมแพกขนาดใหญ่ในดับสากลได้อย่างรวดเร็วและทําให้มีการโปรโมทประํานธ์ต่อเนื่องนะครับจนถึงวันงานที่เข้ามาเลยนะครับตรงนี้ครับเรือตัวเมอร์เซดนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือ เรามีการคอแลแลบเราเราไม่ใช่ว่าเคยทำ้วเราเคยทํามาก่อนแล้วนะแต่เราจะขยายสเกลมากขึ้นในการที่เราจะให้ศิลปินนะครับท,ร<า>ทํานนทตัวมือสไนซ์หรือของที่เลยขึ้นมาคอลแล็บกับทา่งดีดันเกวียนคอลแลบกระทางของดีมือโคราดพัดมีโคราดต่างๆที่เป็นโอทอปของเรานะครับเรายกคอลแบขึ้นมาเพื่อมาคอลแลบกับศิลปินในมุมมองต่างๆทําให้เพื่อมูลค่า ในสินค้าของโค้กทำให้ผู้ประกอบการในโคากขายของได้ราคาดีขึ้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เราพอว่า,างไงกิบเบิลเทนจะช่วยจังหวัดช่วยผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดจังหวัดสมุทรสาคราน,นะครับรายได้นะครับและได้อีกส่วนหนึ่งก็คือการขายสปอนเซอร์ ก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักและสปอนเซอร์รองอันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่ทําให้นามาซัพพอร์ตเทศกาลครับอย่าลืมนะครับว่าอีเวนต์ในในสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ครับมันจะไม่ใช่อีเวนต์ที่อยู่ในแค่ประเทศไทยเท่านั้นครับมันจะเป็นอีเวนต์ที่เราจัดต่างประเทศทั้งหมดแปประเทศด้วยกันเราจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่อยู่ที่จังหวัดนครสิมาแล้วจะเป็นอีเวนต์ที่จัดแต่ละภูมิภาคอีกฉะนั้นเนี่ยสปอนเซอร์เราไปได้เป็นสองส่วนนะครับสปอนเซอร์จะเป็นโปรโบส์สปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ โลกาสปอนเซอร์เนี่ยก็เคยสนับสนุนงานเค a เ t อรเทมาแล้วแต่ครั้งนี้เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นครั้งนี้เป็นสเกลที่เป็น g l o b a l มากขึ้นเราสามารถที่จะดึงดูดตัว g l o b a l สปอนเซอร์มาได้คว,วกนี้นะครับแบรนด์ต่างๆเนี้ยเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนงานเกี่ยวกับเคเปอรเทรลักษณะบแบบนี้อยู่แล้วที่เราได้ได้สื่อขอ้อมูลมาครับ แผนารสัมพันธ์นะครับนอกเหนือจากตัวอีเวนต์นะครับที่เราจะไปจัดที่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดในแต่และภูมิภาคเรครับก็มีในเรื่องของการลงสื่อสัมพันธ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อร์ดบบับ g l o b a l สื่อระดับ,บในส่วนของตัว l o คอล,ลที่เราวางแผนไว้เพื่อสร้างอีมแพนในส่วนของการไปรสัมพันธ์เพิ่มเติมให้มีการมองเห็นมากยิ่งขึ้นในส่วนของงานเทเบิบเทินครับตรงนี้เช่อพี่กรณครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการสร้างการรับรูนะครับแล้วก็การไม่ลืมวัฒนธรรมของเราด้วยนะครับ ที่เราเคยทํามานะครับก็คือเป็นท i ่ผอมคอลแลบกับข้อตบัดมาทแทนนะครับที่เป็นสิลปินแห่งชาติอันนี้คือเราทําสําเร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับแล้วก็อินฟูต่างๆการทาท่าเต้นการออกแบบท่าเต้นของเทศกาลการแต่งเพลงของเทศกาลซึ่งเราก็ทามาแล้วทาชื่อเพลงเด y of u ออ t y ูนงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทําให้เกิดไวรัลนะครับแล้วก็เกิดแรงกระเพื่อมทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ในส่วนของการประกวด MV นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับต่างประเทศที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางเข้ามาหรือว่าในส่วนของนอน้ังๆอนที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่จังหวัดนครราชสีมาเราก็ไม่ปิดโอกาสก็มีจัดการประกวดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการ,ท,การทำเอ็มวีเพลงไม่ว่าจะเป็นการการเข้ามาสื่อออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็ไม่ไม่ปิดโอกาสในส่วนตรงนี้นะก็มีในส่วนตรงนี้ที่เราทําเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ชอบมากเลยครับ คือแน่นอนว่าในยุคนี้นะครับอินฟลูเนอร์เป็นเป็นเป็นเหมือนตัวชี้นำตัวดึงดูดให้ให้คนที่ฟลโลเวอร์เขาเนี่ยตามเข้ามาในจังหวัดนะครับเรามองภาพถิงที่เราให้ทนอิฟลูเนอร์นะครับเขาอาจจะไม่เคยมาจาังหวัดรดชสมาเลยเขาอาจจะไม่เคยรู้ว่าโคราชมีอะไรบ้างน,นะครับเขาอาจจะไม่เคยรู้ว่าไทเพศมีมีอะไรนะครับเราสามารถที่จะดึงดูดเขานะให้ทูนเข้ามาเพื่อจะสื่อสารกับ คนที่ติดตาม่อฟต์แร์เขานะครับให้รู้ว่าโครามีดีแบบไหนอะไรยังไงนะตรงนี้ก็เป็นอีกส่วน่ที่สร้างอิมแพกได้อย่างมหาศาลเลยนะครับอันนี้นะเป็นตัวเว็บไซต์กลางที่ที่เราบอกว่าต้องต้องมีการพัฒนาขึ้นมานะครับพอเราเป็นงานระดับโลกขึ้นมานะครับตัวเว็บไซต์กลางที่จะคอยอัปเดตเสาสารต่างๆอัปเดตตัวการแข่งขันต่างนะครับตันนี้ก็มีเพิ่มเติมมาที่เราอยากทำเว็บไซต์ส่วนกลางเนื่องจากว่าเราวางแผนว่าเราอยากจะทำระบบการโหวตัวโหวตนะครับ คือทำยังไงให้คนต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมีส่วนร่วมกับในงานอีเวนต์นี้ได้นะครับไปทำตัวระบบการโหวตเป็นรางวัลพิเศษขึ้นมาเป็นการโหวตจากคนทั้งโลกนะครับ,รบให้กับโชว์ที่เขาชอบชื่นชอบในเกมเปเปอเทนในแต่ละหมดนะครับอีกส่วนนึงก็คือมีการสร้างรายการเหมือนวาเลนตี้นะครับในช่อง YouTube นะครับเพื่อให้เกิดการมีมีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตตลอดเวลาในตัวงานเกมเปเปอนที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับคือการซื้อแอดนะครับในที่ปิดน,นะครับเราโมภาพว่าโอเคแหละประเทศโคราชเราเนาะอาจจะมีสนามบ,บินก็นจริงนะครับแต่เราจะไม่มีเครื่องบินพาณิชย์บินลงแต่อย่าลืมว่าการที่เขาเนี่ยบินจากขอนแก่นแล้วมาโคราชก็ใช้เวลาแค่ประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะครับหรือบินจากกรุงเทพมา ลงรอบๆนะครับคือรอบๆเรามีสนามทิ้งหมดเลยครับฉะนั้นเนี่ยเราอยู่เหมือนอยู่ตรงกลางที่คอยเชื่อมต่อเรามองว่าถ้าวันนี้เรามีแอปที่เป็นงานเคเบิ้ลเทอร์อยู่บนเครื่องเนี่ยจะทําให้เกิดภาพลวงที่เป็นสากลิ้งมาเกิดแล้วก็เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต่างชาติมากขึ้นงรายกันารผมค่อนข้างให้ความสัคัญกับความยั่งยืนมากนะดอกไม้ที่ถูกดมเยอะๆมันจะเฉาผมกลัวมากเลยว่าถ้าเกิดว่าเมืองไม่ได้ถูกดูแลอย่างดีอ่ะเรามีการท่องเที่ยวนี่เยอะจนกระทั่งไม่ เออ่คอนโทรจำนวนคนมากที่ก่อนเนเื่องมจาจาเฉาดังนั้นสิ่งที่เราสนใจจริงๆอ่ะคือเราต้องการที่จะทำกิจวนต์หนึ่งครับเพื่อดึงคนที่มีศักยภาพในการจ่ายเงินจริงๆต้องยอมรับนะครับว่าโลกในยุคปัจจุบนนัน่วิธีการเที่ยวมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันไม่ได้อยากเที่ยวเพื่อขายยูบแล,ลงโซเชีลยลเดียวนะแต่ตอนนี้เรามีมือถือเราใช้เวลากันเดี๋ยวยิ่มากและนอกจากนี้แต่ละคนโดยเฉพาะคนที่เล่นทิกต็อกทุกคนจะมีแฟนคลับใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับกับคนที่อยู่ในสตรีทเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยทุกคนเขามีไอดอลเขามีติดตามแฟนคลับแล้ว นี่จะกลายเป็นเหตุผลที่ว่ามันไม่ใช่แค่งานแบเโิลอย่างเดียวครับแต่นี่คืองานมิเอ็นดกีที่สําคัญมากๆของเซาท์อีสเทอร์เชียครับหากคุณต้องการเจอศิลปินที่อยู่ในสตรีทคาสเซอร์เนี่ยการรวมตัวที่เยอะและใหญ่ที่สุดและจํานวนคนมากที่สุดอยู่ที่นี่และนี่คือความคุ้มค่าของการเดินทางทุกคนที่มาทเที่ยวครับผมในส่วนของตัวอาไอนะครับจะเห็นว่าเราได้ประมาณการนะครับว่ารายได้ที่เกิดจากเรื้องการที่จะยังจะเป็นปีปีที่ถึงเดือมถ้าเราได้เ่วมมาจายการหมุนเมืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ448ลบที่19้ารับนี้ เป็นตัวที่เรามองภาพว่าจะไปไม่ขาดทุนนะครับแต่สิ่งนึ่งที่ได้อิมแพคมากๆเนี่ยคือตัวมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นครับตัวเลข2,300กว่าล้านเนี่ยจะทําให้ชีวิตจะทําให้คุณภาพชีวิตคนโคราชดีขึ้นทําให้คุณภาพชีวิตเยาวชนที่อยู่ในโคราชดีขึ้นมีโอกาสมากขึ้น2,000กว่าล้านเลยครับมีโอกาสมากมาอยู่ในนี้ครับและจะเกิดขึ้นในงานเทรดเปินที่เราฝันว่าจะทาให้ได้สกิลระดับสากลคนที่เรามองภาพเอาไว้ครับ อย่าลืมนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับในปีนี้เราดูดต่างชาติอยู่ที่ประมาณ3ามหมื่นกว่าคนแต่ก็ดูดท่องชาติจอร์แดประมาณ4ี่หมืคนครับทุกท่านจะสงสัยว่า3ามหมื่นกว่าคนเนี่ย เป็นไปได้ยังไงนะครับเดี๋ยวทนน้องนนชี้แจงตัวเลขนครับผมสามสิบกว่าคนเนี่ยต้องรอมรอมรับนะครับว่าการแข่งขันไม่ได้มาแค่นับแข่งขันนะครับจะมาทั้งแฟนลับและผู้ติดตามและนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจคำนวณมาอย่างดีแล้วแลเราเชื่อว่าภายใต้สิบป,ประเทศนะครับแล้วก็จำนวนคนสามหมื่นกว่าคนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ยากแล้วก็มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้จากทอคิวที่เกิดขึ้นจากขอ้อมูลหลักฐานที่เรามีครองครับแต่นอกเหนือจากนี้มันน่าเสียดายนะครับถ้าเกิดมีอีเวนท์ ดังนั้น4 0กว่าคนเขาไม่ได้ลาทิ้งนะครับเราก็ยินดีอยากให้ทุกคนมาเป็น Global Citizen ด้วยกันนะมาดูกันครับว่า Street Culture ไม่ได้น่ากลัว,วที่คิดแล้วมันม่วนกับไีสานเป็นยังไงบ้างซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าค้นหาครับและการปฏิวัตินะครับการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกไปนี้ครับจากเมื่อก่อนที่เราชื่นชมรางวัลออสการ์ เราชื่นชมเทศก,กาลต่างมณฑลครับแต่วันนี้เราจะเป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกใบนี้ก็คือสร้างออสการ์สตรีทเคานเตอร์ใหม่ให้กับโลกใบนี้นะครับโดยเทศก,กาลเทมเปเนอร K ์นะครับในสาขาต่างๆเื้องต้น18สาขานะครับ เราขายเคาเจอร์ครับเพื่อการลงทุนด้วยซอฟา์แวร์และเทศการเคแบทเทนนะครับจะเป็นเทศกาลที่คนไทยทุกคนภาคภูมิใจว่าโชคดีเหลือเกินครับที่เรามีเทศกาลนี้อยู่ในประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ เราจะไม่ได้นอนกันเลยครับท่ากนกรรมการทุกคนครับจะเห็นขอบตาเรากำๆนะอันนี้อาจจะมชาติอีกน,นึงอยากจะเล็บประชากรที่เมื่อกี้พีเพนนะคะอย่างแบบต่างชาติสามหมื่นานเนี่ยก็คือไปดูมาแล้วว่างานอ่ื่น just d e o a l บอ่า id e n t e r l a t i o n a m afj เนี่ยต่างชาติเขาก็บอกว่าแบบเป็นหมื่นคนประเท แลก็มีตั้งกี่ประเทศในโลกใบน,นี้ที่แบบเป็นคนกลุ่มสตคครีมเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนไทยเนี่ย cover dance เนี่ยโอ้โหอย่างเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเอเชียเด็กๆ cover dance ทีมใหญ่มากนะนะเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้ครับไม่ได้เป็นตัวเลขที่